ครับผมสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับเชฟศรนะครับเนาะกับเชฟศรหรือว่าราชาแห่งเป็ดนะครับ เมื่อนี้เทสแกงอ่อมพี่น้องเอ้ย นี่อุปกรณ์ที่เราเดี๋ยวกระทะเอาไปก่อน จะเข้าอันนี้เป็นผักชีลาวนะครับเนาะแล้วก็ใบยี่ตูนะผักชีลาวนะครับสองภาษาคือเก่า อันนี้ก็ บักแตงแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วก็ใบอ่าอีหยังเขาเอิ่น ถั่วผู้หาขวมึงนี่วัตถุดิบของเราพี่น้องเอ้ย หมูสามชั้นมื้อนี้สิเฮ็ดแกงอ่อมหมูสามชั้นครับแล้วก็มีน้ำปลาแดกใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ น้ำปลาหรือ water fish ได้ภาษาฝรั่งเขาเอิ้นนี่ครับ นี่เป็นเครื่องมัน เครื่องอ่อมเอาเอาเครื่องอ่อมลงกระทะเลยนี่เนาะ นี่ครับเครื่องอ่อมลงกระทะแล้ว หวายหอมกันจังหน่อย หอมบ่ได้ตำเลยครับซบเอา ก็เปรี้ยวๆนี่นะ นี่เริ่มมีกลิ่นหอมครับพี่น้อง <coughs> อืมกลิ่นออก เราต้องขัวเครื่องก่อนพี่น้องไม่ค่อยสิแซ่บ เอาแนวหน้าบัดนี้หมูมาลงเลยสามชั้นมา นี่ครับสามชั้นลงไปแล้วพี่น้องสุดยอด เราก็จะผัดให้หอมก่อนเราก็จะเติมน้ำสต๊อกนะครับเนาะ เราจะคั่วคั่วคั่วให้หอมๆก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ สีเห็ด อ่อมหมูสามชั้นพี่น้อง แซ่บๆว่า เปิดไฟแล้ว แซ่บๆเลยพี่น้อง ผัดให้มันหอมก่อนพี่น้องผัดให้มันหอมก่อนเราค่อยเอาน้ำสต๊อกลง แล้วก็ตามด้วยรสชาติ นี่ โอ้โหมันน่ากินเนี่ยตามรักอีหลีแล้วขัวจังซี่แล้วนี่แก้มเราได้ได้นี่ แซ่บๆเลยพี่น้อง ครับโอ้หามุมกันมันเขียวมามาน้ำสต๊อกมาใส่เลย นี่ครับผม ใส่มันเข้าไปอย่าเยอะ แม่มันส่วนพอหยอกแหละ อ่านั่นแหละ แล้วเราก็เปิดให้หมูสุก หมูมันสุกเอาน้ำปลาร้ามาปลาร้า ปลาแดกมา ใส่เข้าไป นี่ครับ อ๋ออืมกินปลาแดกบ่ค่อยได้พี่น้องมันคัน แต่ว่ามีหน่อยก็ใส่หน่อยมีหลายก็ใส่หลายแหละครับ ครับผม ปลาแดกมาเอาชูรสมาเร็ว ใส่ลงไปชูรส ใส่รสแนวใดมันแซ่บ เออรสดีมากซ้ำกัน มันคอยสีกลมกลมตัวพี่น้อง นี่ครับใส่เข้าไปน้ำปลาใส่แม่งหมดขวดไปเลย เสร็จแล้วตัวเชฟศรใส่หมดขวดเลยนี่พอยอเลยนี่ฟังเสียงมึงพี่น้องหมดขวดอีหลี ตั้งใจเอามาทำนี่ครับ โอ้ยหอมน้ำปลาแดกหามเลย หอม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 น้ำปลาแดกแห้ง สุดยอดเลย เดี๋ยวทีนี้เฮากับสีเหลือนี่เด้อ เหลือใส่ผักเฮาสิใส่ตัวผักแข็งก่อน แล้วเราก็จะตามด้วยผักที่มันอ่อนๆนิ่มๆนี่ผักชีลาวผักนี่นะกับผักอีตู ตบท้ายด้วยข้าวคั่ว นะครับข้าวคั่วคั่วเองด้วยนี่หอมขนาด ครับผม ครับน้ำปลาแดก สุดยอด บ่ให้เห็นดอกว่าเป็นของผู้ใด บ่แม่นของผมแหละ นะครับ ขณะนี้สามนาทีผ่านไปอุ้ยน้ำเดือดดีขนาดเลยมั้ย ข้าวแรงพี่น้องข้าวแรง ครับข้าวแรงมื้อนี้แกงอ่อมหมูสามชั้นพอแล้วราชาแห่งเป็ด กินหลายมันเปลือง ครับ นี่เฮาก็ตั้งไว้ให้มันเปื่อยพี่น้องเลย เปื่อยจักหน่อยเฮาค่อยสิ มาลงผักกันเนาะ ให้หมูสามชั้นมันเปื่อยดีๆ อย่าให้เปื่อยแห้งพี่น้องมันบ่แซ่บเอาให้มันเปื่อยพอแต่กรึบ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 ครับ โอ้ยหอมน้ำปลาแดกก็แซ่บ ครับ
เยี่ยมไปใส่ละ
เดี๋ยวจะเข้ากันพี่น้องเตรียมไปรีดผ้า
ฮะ
ไปรีดผ้า นี่เอากับไก่แล้วพี่น้องไก่ได้ใส่ผักแล้ว รสชาติดีแล้ว นี่วัตถุดิบเขาถ่าอยู่นี่นั่งถ่ากันเป็นแถวเลยก็จอเลยนี่ของแซ่บ น้องใส่มาหา มาจังหวะดีขนาดได้แกงอ่อมหมู ยิ้มเปื่อยๆ
ถือ
ขาดแต่ข้าวเหนียว
ถือเที่ยงแหละครับ
อืมแซ่บมดแต่สาดแซ่บ เดี๋ยวรออีกจะข้าวพี่น้องเอ้ย
เพราะปันรู้ว่ามีของแซ่บเด้อ
ครับเบิ่งโอ้ยได้กินบ่พี่น้องได้กินน้ำปลาแดกบ่ สุดยอดเลยนี่ สุดยอดไปเลยนี่ครับ
เป็ดเฮ็ดแล้วล่ะบ่
บ่ได้เฮ็ดมานี่อ่าได้เวลาแล้วบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป เฮากะสิ นี่แหละครับผมพี่น้องที่เด็ดแล้วบัดนี้ผักลงผักลงผักลง นี่ครับค่อยๆเทผักลง ใส่ให้หมดไปเลย มีหลายใส่หลายมีหน่อยใส่หน่อย ครับ นี่ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นคักๆแล้วนี่มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อหอมหอม หอมน้ำปลาแดกสุดยอด เปิดไฟให้น้ำเดือด นี่ เดือดแล้วเดือดแล้วมันกำลังเริ่มเดือด พี่น้องเข้ากับติด อยู่บ้านเซาเพิ่นอยู่บ้านเซาเพิ่นพี่น้องเอ้ยหามึงกูตกใจหมด บ้านเช่าห้องนี้ มีแต่ของอร่อยมาเด้อครับ มากินออมหมูอยู่ราชาแห่งเป็ด ที่ราชาแห่งเป็ดนะครับวันนี้เราเสนอเมนูแรง เป็นอ่อมหมูนะครับ อ่อมหมูครับอ่อมหมูพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆเลย กำลังเดือดแล้วเดือดแล้ว มันถึงมีหลายขั้นตอน มันจะมีหลายขั้นตอนนะครับ หลังจากที่เราใส่หมูลงไปให้สุกเสร็จเราก็จะมาใส่ผักครับ ใส่ผักแข็งเสร็จเราก็จะตามด้วยผักนิ่มๆนะครับ อาทิเช่นผักชีและอีตู เข้าใจคำว่าอีตูบ่พี่น้อง คำว่าอีตู นะครับผักอีตูมันเป็นอะไรที่หอมๆนะครับเนาะ โอ้ยางว่นฝันข้วยถึกเสียกเห็นเนาะพูดกันไป
ผมว่าแม่นคุยกับผู้ใดอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่
เว้ากับแกงอ่อม พี่น้องโอ้ยเดือดคัก เดี๋ยวมา ชิมกัน โอ้ว่าแม่นนัว กินลืมกินจนลืมเมียพี่น้องเอ้ยมาได้ กัน เลย โอ้ยผักเบิ่ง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 คุณหมูสามชั้นตอนใหญ่ๆนี่ครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เสนอแกงอ่อมเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยชาวราชาแห่งเป็ด พี่น้องฟองไปอยู่ต่างประเทศก็แล้วอยู่ในประเทศไทยก็แล้ว ใครอยู่เป็นโรคสิบเก้ากับมากินน้ำกันจะได้หายครับพี่น้องกินแกงอ่อมนี่หายแน่นอน รับรองครับหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยหมดแล้วครับ ต้มให้เขาเปื่อยๆสักนิดนึง หลังจากที่ผักเข้าในกระทะผักแข็งสุกแล้วเฮาก็สิมาดำเนินการด้วยนี่ครับข้าวคั่วเทใส่กระผักไปเลย นี่ครับร่วมกันเลย แล้วก็ ยอมลงทีเดียวเลยพี่น้องนี่ นำลงทีเดียวเลยบึบนานเห็นบ่ ผักอีตู และผักอีฮีน นี่แหละครับคนคนคนครับคน โอ้ยหอม หอมผักชีลาวหอมอีตู บวกกับหอมน้ำปลาแดก พี่น้องเอ้ย ป๊าด แล้วแล้วครบทุกอย่างกับเทียมอีกรอบนึงพี่น้อง มาเทียม แซ่บๆเลย ครับ สุดยอด ขึ้นฮอดข้าวเหนียว บ่มี นะ น้อง กดไลค์นะครับขั้นสงสาร บ่ต้องสารกะเอาตีนกดกระไดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีครับอย่าเจ็บอย่าจนครับขอให้รวยให้รวยกันทุก สวัสดี ผม